เรื่องย่อ แม่หยัว อี พี สอง อี พี แรกก็สำแดงเดชได้ fierce เหลือเกิน เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นแท่นละครหลังข่าวเรตติ้งเปิดตัวสูงสุดของช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับซีรีส์แม่หยัวทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ฝีมือการกำกับของสันสีแก้วหล่อมาสัปดาห์นี้ double ความเข้มข้นไม่พัก เตรียมชมงาน production ระดับคุณภาพ กับฉากสุดงดงาม เมื่อกษัตริย์มาดนักรบอย่าง ตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุล พระชัยราชา สั่งเตรียมพิธีแต่งตั้ง พระสนมเอกสี่ทิศให้กับสี่สาวงามอย่าง ใหม่ ดาวิกาโฮเน่ จินดา เป้ยปานวาดเหมมณี จิตวดี บิน สิริธรลีอารามวัฒน์ ละอองคำ และเฟิร์น นพจิราฤกษ์จรนามกุล ตันหยง โดยฉากนี้เสื้อผ้าหน้าผมผสมกับฉากท้องพระโรง และ inner ทางการแสดงของเหล่านักแสดงแล้ว เต็มไปด้วยความเข้มขลังทรงพลังจนขนลุก โดยเฉพาะใหม่ที่ดูจะมีภาษีมากกว่าคนอื่นๆ เพราะได้โชว์ศักยภาพความฉลาดให้ตุ้ยได้ประจักษ์แก่สายตามาแล้ว เมื่อตำแหน่ง พระอัครมเหสี มีเพียงหนึ่งเดียวแต่พระสนมที่ตบเท้าเข้าช่วงชิงมีถึงสี่คนใครจะได้ยืนหนึ่งขึ้นถวายตัวเป็นคนแรก การขับเคี่ยวครั้งนี้มันมากค่ะบอกเลย ตามลุ้นกันได้ วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ อี พี สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด